นักเรียนวันนี้ครูมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะในหลวงของเราท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์เพราะทรงเป็นพ่อและทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อเพราะทรงให้มากกว่าชีวิตหากว่าประเทศไทยเปรียบเสมือนต้นไม้พ่อของเรา ก็ทรงห่วงใยบำรุงรักษาด้วยน้ำจากพระไทยจนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ตลอดระยะเวลาห้าสิบปีต้นไม้ของพ่อต้นนี้เราจะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่และยังคงเติบโตตลอดไปนับพันนับหมื่นปี ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคนพ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป ออกใบออกผลให้เราทุกทุกคนเติบโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปีจนไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บันเทา เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายัางมีวันต่อไป ลูกที่อยู่ได้คอยอาศัยแผ่นดินยังกว้างไกลแต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่าลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่และยังอยู่เพื่อคอยรักษา

ความที่พอตั้งใจเมื่อเราจะเทไปให้ต้นไม้ของพอยันงดงามจากนี้สักหมื่นปี ตนหมายคิดก่อปลูกคำขอตรงนึกนานใดใยชีวิตสละทุกทางจากร้อยที่บอกตั้งใจเมื่อเราจะเทไปจากหัวใจเมื่อเราจะเทไปให้ตนหมายคงคง